ท่านประธานครับผมศิริโชค โสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานเห็นว่า เมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาประท้วงนะครับ แต่ขออนุญาตหารือนะครับผมว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากเนื่องจากว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไปเมื่อวานนี้ครับ ผมก็วิตกกังวลว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะสภาแห่งนี้ครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของท่านประธานรัฐสภาคือท่านสมศักดิ์นะครับ ได้จ้างบริษัทที่ทำเรื่องของ Facebook ครับ แล้วก็ใช้ Facebook ซึ่งเป็น Facebook ของรัฐสภานะครับ ใช้เป็นเครื่องมือในการโจมตีฝ่ายตรงข้าม ผมยกตัวอย่างรูปนี้ครับ นี่ครับ Facebook ข้างหน้านะครับชื่อว่ารัฐสภาไทย เป็นของรัฐสภาแห่งนี้ครับผมได้ตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็ยอมรับว่าเป็นของรัฐสภาแห่งนี้ แต่บอกว่าคนที่โพสต์ข้อความ คนที่บริหารจัดการนี่คือสำนักงานของท่านประธานเองนะครับ สิครับ เอาภาพไปเลือกภาพนะครับของสสประชาธิปัตย์เนี่ยที่กำลัง จุดนะครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเขียนว่าผู้ทรงเกียรติแล้วก็มีตั้งคำถาม เลือกเอาเฉพาะภาพเดียวครับหรือแม้กระทั่งพรบนิรโทษกรรมครับ ซึ่งมันเป็นพรบต้องพิจารณาในสภาครับแต่ก็ไปเชียร์ไปโพสต์ใน Facebook บอกว่าพรบนิรโทษกรรมทางรอดเหยื่อความขัดแย้งโดยกลไก